På något så hon har tagit eller något. Så att vi får se vad som händer.
สวัสดีค่ะ มาค่ะมาต่อทุเรียนกันเนาะค่ะเนาะ กินข้าวพึ่งอิ่มค่ะ บานนี้ก็สิมาต่อทุเรียนกันได้บาน
Nej, det är inte
กล่องนี้นะคะ ตอนนี้ไม่รู้ทุเรียนหลงหนาใดมากนะคะเด้อ เราก็จะมาดูกันค่ะ ว้าว
Men det är ju inte konstigt.
ค่ะ ว้าวว้าว มึงค่ะแต่ละผู้นะคะ
Det är ett stort
เมืองนอกนี่มีกินตลอดนะคะ
Ta det hon kanske
ดูภูนี้สิ ได้มา2ภูนะคะ ในราคากล่องละ 250 โคนค่ะ ได้มาจากผู้เฮาก็สิกินยั่วๆให้เบิ่งนะคะเนาะ
Men det är ingen idé att säga någonting på henne för hon lyssnar inte på henne ändå.
แซ่บ
Ja, nu vet jag inte vad de har sagt mer än det att det var hon var på att de stod upp så ska drop in antagligen, så fick jag komma in och titta.
นี่แหละค่ะ ถ้าได้กินของแซ่บสิข้างอยู่อื้ออื้ออื้อนะคะ
Men huvudsaken är att hon har kollat i alla fall så inte var någon annan skit.
แซ่บ
På den vägen är det. Så nu tror jag det blir
นะคะ
på polisen lite grann
อันนะ
och gick in i dimman här eller vad det blev. Det var en buss som hade kört under ett vall där, det var inte tillräckligt högt.
แอนน่ะเป็นคนมัก ถ้าแอนไปเจอน่ะ แอนก็สิได้ซื้อมานะคะ ถ้าไปบ่ส่วนหลายมันสิไปบ่ท่มน่ะแม่แต่มื้อนี้พ่อ
Okej. Ja, men ni får ha det så jättebra. Ja, morsan ringde också alldeles nyss.
ครับ ไม่รู้ว่าที่ไทยยังมีอยู่หรือเปล่านะคะ
Sätta på kaffet, hon hade bullar. Nej, jag sa kaffet precis nu. Så det gick inte så bra.
เรียมือ
Ja, hon skulle föra sig som Cornelia.
เขาจะมีกินตลอดทุกย่ามอยู่บ่อยู่เมืองนอกแต่ไป
Det är lugnt. Ja, men.
ถ้าไปเห็นก็สิซื้อมาแบบนี้ ถ้าไม่เห็นก็แล้วไปนะคะ
Så det funkar jättebra. Och de bor i stan och så stämmer ju som sagt var, det är olika dagar som de slutar olika tid, så det är jättebra.
ไปเห็น3กล่องค่ะ
Mm, det var så. Ja, det gör vi.
คนละกล่องนะคะ
Hej, hej.
แอน1กล่อง ลูกสาวเรากับลูกชายคนละกล่องค่ะ
Det var bak i
Vill du prova? Prova. ปลาเนี่ย แปลกนะคะสิเว้าพื้นปลาให้ฟังค่ะ มักสะตอน่ะ เพิ่นมักคักแต่เด้ กินข้าวมื้อนี่แอนก็กินสะตอกับส้มตำแม่นบ่เพิ่นก็กินหมักสะตอกับไส้กรอก แต่ว่าทุเรียนเพิ่นบ่กิน ป๋าเป็นคนชอบกินสตอ เป็นตาแปลก ว่า แล้วทำไม ทีสตอนั่น บ่เหม็น บ่หาที่ทุเรียนพุ่นเหม็นไหม เพิ่นบ่ได้ว่ามันถึงกับว่ามันเหม็นดอกทุเรียนน่ะ ว่าเพิ่นว่าให้เพิ่นกินน่ะเพิ่นก็กินได้อยู่แต่ว่า เพิ่นน่ะว่ามันค่อนข้างที่สิหวานนะ โอ้ย เห็นไหมแอนก็สิกลับมาบีคือเก่าจะเป็นเหมือนเมื่อก่อนใครที่จำได้น่ะแอนน่ะแต่กินทุเรียนแอนสิมักบีเด้ แอนจะชอบขนาดนี้ ประมาณที่เป็นประมาณที่แบบว่ากรอบนอกนุ่มในเห็นไหม จะไม่ชอบ ขนาดที่แบบว่าเละเกินไปเห็นไหม ไปฮอดประเทศไทยน่ะ อยากจะกินมากๆ แต่ว่า อย่างอื่นน่ะเขามาหลายๆเฮ็ดให้เฮาลืมกินหมากทุเรียนไปนำเด้อค่ะแล้วทีนี้ แถวบ้านแอนน่ะเพิ่นก็บ่ค่อยเอาไปขายนำเด้เพราะว่าเพิ่นสิบอกว่ามันแพงอยู่แถวอุดรน่ะค่ะนี่ สิค่อนข้างที่สิมีก็สิมีอยู่ในเมืองอุดรแต่ว่าแอนไม่ได้อยู่เมืองอุดรนะคะแอนอยู่บ้านนอกค่ะ แล้ว ถ้าขึ้นรถไปกินจาก เมืองอุดรจากบ้านแอนไปกินอยู่ในเมืองอุดร สิห่างอยู่ดอกประมาณ เกือบ100 โลเลยนะคะนั่น สิบ่ค่อยมี เลยเป็นแบบว่า บ้านนอกค่ะ เวลาเขาเอาไปจั่งซี้ มันสิเป็นทุเรียนที่แบบว่า เป็นทุเรียนที่เหมือนกับว่า เละๆ คือจั่งใดจั่งซี้นะ แล้วนานๆ จะเห็นทีหนึ่ง นานๆ จะเห็นทีหนึ่ง มันเลยเฮ็ดให้เฮานี่ลืมไปว่าเฮาคิดอยากที่สิกินทุเรียนหั้นนะ ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ บางครั้งนี่ อยากกินคักๆ นี่ ลืมคาวพู้นเด้ ขนาดตั้งใจไปจากประเทศสวีเดนนี่ว่า ดูนะ ถ้าฉันไปถึงเมืองไทยนี่ ฉันสิไปกินแบบให้หลายๆ เลยทุเรียนนี่ เพราะว่าอยู่นี่แพงนะคะนี่ 250 นี่ก็ถือว่าแพงนะคะ ถ้าเป็นคนประเทศสวีเดนนี่ แค่ 2 เม็ดจั่งซี้ เพิ่นสิบ่ซื้อมากินเดะนี่ เพิ่นสิว่ามันแพงนะ แต่ว่าสำหรับเฮานี่ คือคนที่ได้เมียฝรั่งนี่ เอ้ย ได้เมียคนไทยนี่ เพิ่นสิรู้ว่าของพวกนี้นี่มันนำเข้า แล้วเพิ่นสิเคยไปอยู่ประเทศจั่งประเทศเฮาจั่งซี้ เพิ่นสิรู้ว่า อันนี้คือราคาจริงของประเทศเฮา ขนาดอยู่ประเทศไทยมันก็แพงจั่งซี้นะ คนที่เพิ่นได้เมียคนไทยนี่ เพิ่นเลยค่อนข้างที่สิรู้ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่นี่ที่บ่ได้เมียเมืองไทย ที่บ่ได้รู้จักว่าทุเรียนคืออะไรนี่ เพิ่นสิมองกันเลยนะคะว่า เขาเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่สิแพงน่ะแหมค่ะ ค่อนข้างที่สิแพง แล้วบาดทีนี้ 250 นี่ ถ้าไปซื้อกับข้าวเพิ่นก็กินได้หลายจั่งซี้นะ เพิ่นสิคิดจั่งซี้ ผู้ลางคนหั้นนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ แม้กระทั่งว่าบางคนนี่ เพิ่นสิรู้เลยได้ว่าอาหารไทยของไทยนี่สิแพง แทบที่สิบ่อยากเข้าไปซื้อพู้นเด้ ถ้าคนที่ไม่ได้แฟนต่างชาติ คืออย่างคือจั่งแฟนเฮา คือคนที่ได้แฟนต่างประเทศนี่ คนที่ได้แฟนไทยหรือคนที่ได้บ่แม่นประเทศสวีเดนกับสวีเดนคือกัน เพิ่นสิฮู้นะคะ อย่างเป็นเช่นว่าขนาดเงาะนี่เขาเอามาขายตามห้าง ห้างฝรั่งนี่ ฝรั่งสวีเดนยังไม่ซื้อกินนะคะ เพราะว่ากิโลหนึ่งนี่บ่แม่นถูกๆ นะคะ เงาะนี่ เงาะที่เอามาขายตามห้างประเทศสวีเดนก็ไม่ถูก ไปขายที่ห้างไทยก็บ่ถูก แต่ถ้าเป็นคนไทยนี่ เฮาสิซื้อกินแบบเฮารู้ว่าเงาะอยู่ไสมันก็แพง ถ้าเฮาไปเห็นจั่งซี้ เฮาสิซื้อกินทันทีนะคะ แล้วเพิ่นก็สิเบิ่งเฮาจั่งซี้พู้นเด้ เออ นี่คือเรื่องจริงนะคะ แล้วฝรั่งนี่ เพิ่นสิเป็นแบบว่าจั่งใดล่ะ เออ คือแพงแท้จั่งซี้นะ เวลามากินอยู่นี่ แต่ถ้าเพิ่นไปกินที่เมืองไทยจั่งซี้ คือเงาะนี่ คือเพิ่นไปกินอยู่เมืองไทยเงาะนี่ ทุกๆคนก็สิว่า อุ๊ย อร่อยจัง แล้วก็ราคาถูกพร้อม ราคาสิต่างกัน แต่ว่าทุเรียนนี่แพงตลอดกาลนะคะ แพงทั้งอยู่ไทย แพงทั้งอยู่ประเทศสวีเดนค่ะ นี่คือเรื่องจริงนะคะ คันสิมาต่อในที่สองนี่ ก็คือสิแม่นคลิปยาวโพดเกินไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ถ้ากินหลังไมค์เนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้เลยค่ะ มากินอัน <laughs> อุ๊ย มากินหมากทุเรียนอ่างค่ะ ไปแล้วค่ะ คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำแหน่เด้อค่ะ และเป็นกำลังใจให้แอนต่อไปแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า ขอตัวหลังไมค์นะคะ